ย่างมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ย่างมาธรรมชาตินี่ มาเบิ่งงัวจ้ะเนาะ งัวปล่อยออกจากอันนี้ นี่นี่ ธรรมชาติ หญ้าก็หลาย เอาข้าวโพดออกใหม่ เอาข้าวโพดออก หญ้าเขียวอุ้มทุ่มเลยนี่ ทั้งสายไฟระโยงระยางเลยนี่ งัว อู้หญ้าเขียวนี่ตัวผู้ เพิ่นบ่ได้อันนี้เด้อจ้าเด้อนี่ ข้าวโพดหักออกแล้ว งัวป่าจ้ะนี่ งัวป่า โอ้ย ย่างลุดๆหลายๆเลยพุ่น หลายแฮง นี่สายไฟ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ชีวิตบ้านนอกคอกนาเฮาชนบทเฮา ฝูงควาย บ่ได้อันนี้เด้อจ้ะเด้อนี่ บ่ได้เลี้ยงยากได้ปล่อยนี่ สายไฟออกมันกินอยู่หมดมื้อนี่ งัวมันก็บ่ฮ้อนแดดเนาะจ้ะเนาะ บ่คือควาย ควายมันฮ้อนแดด สวยมากอะ เขาห่มได้ควายนี่ งัวนี่ตากแดดได้เด้นี่ แต่ว่าหนาวบ่สู้ นี่ นี่ตัวอ้วนๆพี่ๆ โอ้ พี่น้องเบิ่งแหน่แต่หญ้าเนี่ย เขียวอุ้มทุ่มอยู่น่ะ เขียวแฮง พี่ ถ้าพี่งัวแม่ลูกอ่อนเนาะจ้ะเนาะพี่ นี่ต้นน้อยๆเพิ่นเป็นตาฮักแฮง นี่ย่างมาลุดๆหลายๆแล้วนี่ กินหญ้าพี่น้องแน่เบิ่งแน่เพิ่นกินหญ้าเพิ่น ตัวผู้นี่ เป็นพ่อพันธุ์ใดเด้อตัวผู้นี่ ใหญ่แล้ว เข้าใกล้บ่ได้เด้อจ้ะนี่ สายไฟ นี่สายไฟ งัว มีต้นอ้วนอยู่เด้อจ้ะนี่ กินหญ้า ปล่อยให้หากินธรรมชาติเลยนี่ เบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะ บ้านเฮา อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้ย สะออนหญ้าวะเนี่ย หญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้า หญ้าหลายแฮง กินอยู่หมดมื้อแล้วนี่ นี่ล่ะ พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันเด้อจ้ะเด้อ เปิดมาพ้อก็ให้กำลังใจหน่อยจ้ะ อย่าเลื่อนผ่าน เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า งัวเพิ่นกินหญ้าพี่น้อง งัวกินหญ้า ป่าข้าวโพด มาทางพี้มันอาจสิอันนี้เด้อจ้าเด้อ ทางพี้ก็ทางคอนกรีต ปากซอยเข้าบ้าน <laughs> รถก็แล่นมาแล้ว รถรถไล่ๆมาแล้ว ถ่ายงัว ลูกงัว ลูกงัว งัวกินหญ้า <laughs> แต่ลูกแล้วขับรถมาแล้วว่า อันนั้นถ่ายโหมยังหรอวะ ถ่ายโหมงัวกินหญ้ายังวะเนาะจ้ะ อยู่กับธรรมชาติกันจังซี่แหล้วพี่น้อง พู้น ฝูงงัว มีแต่โตอ้วนๆ ลงกินหญ้ามัน กินข้าวโพดพุ้น กัดอยู่พวดพวดอยู่ อ่ะ ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงจ้า สวัสดีค่ะ